ครับครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ ติดตามผมมานะครับ วันนี้ผม ขอขอบคุณ นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับแวะเข้ามารับชมช่องของผมนะครับ ซึ่ง ในแต่ละคลิปนะครับผมเน้นย้ำเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของมวลสารไอของ ผงปูนเปลือกหอยนั้นนะครับจะมีพุทธลักษณะเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง พระร้อยกว่าปีก็ควรที่จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง แน่นอนครับใน ผงปูนเปลือกหอยนะครับเขาจะมี การเปลี่ยนแปลงในด้านทางกายภาพเสมอนะครับ ซึ่งเป็นการหดรัดตัวนะครับของผงปูนนะครับ ที่มีส่วนผสม รวมไปถึงน้ำว่านต่างๆนะครับและ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับน้ำผึ้งนะครับ รวมทั้งมวลสารปูนเปลือกหอยนะครับกล้วยนะครับและข้าวสุกนะครับ เป็นต้นนะครับและมวลสารอื่นๆอีกมากมายหลายชนิดนะครับที่ ปู่โตได้นำมาใส่นะครับมาเติมใส่นะครับ รวมไปถึงพุทธศิลป์นะครับ ในพระสมเด็จนะครับที่มีความอ่อนช้อยงดงามเข้มขลัง ตาม แบบฉบับของวัดระฆังนะครับ ซึ่ง มี การสร้างนะครับหลายยุคนะครับหลายวาระนะครับ ที่ตามประวัตินะครับ ซึ่งการพิจารณาพระสมเด็จนั้นนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ใน ความเก่านะครับ ที่จะต้องมีนะครับในพระสมเด็จนะครับ หรือผงปูนนะครับเปลือกหอยนะครับจะต้องมีความ เปลี่ยนแปลงนะครับ มีการหดรัดตัวนะครับ ซึ่ง จะต้องมีอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพระลุงกุนะครับเจดีย์สามองค์นะครับ มีความ มีพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับองค์นี้จะจะมี ร่องรอยความเก่านะครับจะมีการสึกกร่อนนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ พุทธลักษณะนะครับ เห็นไหมครับ มีความงดงามยิ่งนะครับ ทีนี้เราจะมา ลงกล้องนะครับ ขยายดูมวลสารและเนื้อหาความเก่านะครับ ซึ่งพระสมเด็จนะครับมี ความเก่านะครับและมวลสารต่างๆฝังจมอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พระสมเด็จนะครับเวลาดู แบบปกตินะครับจะมีผิวที่แห้งผากนะครับ แต่ถ้าหากเราลงกล้องแล้วนะครับจะมีความฉ่ำนะครับความหนึบนุ่มนะครับอยู่ ในเนื้อพระนะครับ จะไม่แห้งกระด้างนะครับ ก็คือ ในส่วนผสมนะครับเขาจะมี น้ำว่านต่างๆนะครับที่ คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ผสมกับปูนเปลือกหอยนะครับ รวมไปถึงข้าวสุกและกล้วยนะครับน้ำผึ้งนะครับ ที่เป็นตัวประสานนะครับ เห็นไหมครับเนื้อพระสมเด็จนะครับจะมี การห่อเหี่ยวยุบย่นย่อนะครับ นะครับ มีแคลไซต์นะครับ งอกขึ้นมานะครับ ซึ่งการงอกขึ้นนะครับ <coughs> ก็จะต้องใช้เวลาร้อยกว่าปีนะครับถึงจะเป็นพุทธลักษณะแบบนี้นะครับในการงอกขึ้นมาใหม่ของ ผงปูนนะครับ คราบความชื้นนะครับ ต่างๆนะครับรวมไปถึงคราบ น้ำมันนะครับ คราบลา <coughs> ต่างๆนะครับที่ ปะทุขึ้นมานะครับ คราบฝ้านะครับและน้ำมันตังอิ๋วนะครับ ที่ เราเห็นอยู่บนพื้นผิวพระนะครับ รอยเหี่ยวย่นนะครับ ในพระสมเด็จนะครับ การทรุดตัวการยุบตัวการห่อหดนะครับ รูพุนต่างๆซึ่งเกิดจากการย่อยสลายของ ผงปูนนะครับเห็นไหมครับ พระเกศนะครับมีความงดงามยิ่งนะครับจะมี เนื้อเน่านะครับ พระเกศจะมีพุทธลักษณะอ่อนช้อยงดงามมากนะครับ พิมพ์ปกโพองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ มีรอยกระเทาะนะครับ ดูง่ายนะครับ พระองค์นี้นะครับ ในการพิจารณานะครับ นะครับ มวลสารต่างๆนะครับ ที่ เราเห็นนะครับ นะครับ จะมีความ เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งธรรมชาติของความเก่านะครับ จะต้องเกิดขึ้นใน พระสมเด็จที่ มีเนื้อหา เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ผสมกับ ข้าวสุกกล้วยนะครับ และน้ำว่านต่างๆมวลสารต่างๆมากมายหลายชนิดนะครับ เห็นไหมครับ ความเหี่ยวย่นยุบย่อนะครับ จะต้องมีนะครับให้เห็นนะครับ นะครับ พื้นผนัง เป็นรอยขยุกขยิกนะครับ นะครับ นี่ครับมวลสารครับ มวลสารสมเด็จนะครับ การสึกก่อนนะครับหลุดร่อนนะครับ เห็นไหมครับ งดงามยิ่งนะครับพระองค์นี้ นี่คือความเก่านะครับ และ ความเป็นธรรมชาติของพระที่ผ่านเวลา นับร้อยกว่าปีนะครับ มีแคลไซต์นะครับพุทธาอยู่นะครับ และมวลสารต่างๆที่ฝังจมอยู่นะครับ ซึ่ง จะต้องพิจารณานะครับ พระสมเด็จนั้นจะต้องมี เนื้อเน่านะครับ ที่เป็นจุดสำคัญในการพิจารณาโดยเฉพาะพระที่ ลงกุนะครับ จะต้องมี คราบไขขาวนะครับ ไขดำเทานะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งจะมี ร่องรอยสิ่งเหล่านี้เสมอนะครับ อันนี้ คือ แร่นะครับ นะครับ ลักษณะคล้ายๆ เหล็กน้ำพีหรือ พุทธลักษณะคล้ายๆคลองบางสะพานนะครับ แต่เป็นสีดำนะครับนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีความเก่านะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ คล้ายๆลักษณะ เหล็กไหลเงินยวงนะครับคล้ายๆลักษณะประมาณนะครับ เหล็กไหลไผ่ดำประมาณนั้นแต่ไม่ใช่เหล็กไหลไผ่ดำครับ ครับ เหมือนหินสีอะไรประมาณนั้นนะครับนะครับ นะครับ น่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ นะครับ ท่านใดท่านใดที่มีความรู้ใน สิ่งเหล่านี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะครับให้ดูชัดๆครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคืออะไรนะครับ นะครับ แต่เก่านะครับ มี ความเหี่ยวนะครับ นะครับ เรามาดูขอบข้างกันนะครับ นะครับ ลักษณะของขอบข้างนะครับ เห็นไหมครับรอยปีอาจะมีแคลไซต์นะครับ นะครับ งดงามครับ ซึ่งเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็น พระเก่าที่ผ่านเวลามานับร้อยกว่าปีนะครับ รอยปีอาต่างๆนะครับ หนอนด้นรูพรุน ปลายเข็มนะครับ ก็จะมีครบนะครับ เห็นไหมครับ การงอกขึ้นมาใหม่นะครับเห็นไหมครับ นะครับ สวยงามครับ เหมือนรังปลวกเลยนะครับนะครับ นะครับ รอยปีแยกจะมี การงอกขึ้นมาใหม่นะครับมี แคลไซต์นะครับ อุดยาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ งดงามครับ นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับมวลสารครับ นี่คือความงดงามนะครับ ของพระสมเด็จนะครับที่ มีความเก่านะครับเห็นไหมครับ ที่มีการงอกทับซ้อนขึ้นมานะ เห็นไหมครับ แคลไซต์นะครับ นะครับ มีร่องรอยของการ เน่านะครับเห็นไหมครับแคลไซต์อุดยาอยู่นะครับ นะครับมวลสารนะครับ นะครับ งดงามนะครับพระองค์นี้ นะครับ เห็นไหมครับ แร่ต่างๆนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะของพระที่เก่านะครับ นะครับ สวยมากนะครับ นะครับรอย กระเทาะนะครับ ก็จะมีการงอกขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น แคลไซต์นะครับงอกขึ้นมานะครับ นะครับ นะครับงดงามจริงๆครับพระองค์นี้ นะครับ ภาพ ภาพฝ้านะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้มีการลงรักด้วยนะครับหลักน้ำเที่ยงนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ งดงามครับ พระพักตร์ท่านนะครับ จะมีการหด ย่อย่นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือความเก่านะครับใน พระสมเด็จนะครับที่ เราเห็นกันจนคุ้นตานะครับใน พระเก่าโบราณนะครับ ซึ่ง เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะนะครับของวัดระฆังนะครับ เห็นไหมครับ พุทธศิลป์แบบโบราณนะครับ พระพักตร์ท่านนะครับงดงามยิ่งนะครับมีความอ่อนช้อยงดงามนะครับ รวมไปถึงพระเกศนะครับ ใบหูนะครับ มีความผิวนะครับงดงามนะครับ ครับสุดท้ายผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ผมมานะครับขอบคุณจริงๆครับชอบก็กดไลค์นะครับกดแชร์ก็ได้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเกิดประโยชน์นะครับในการพิจารณา พระสมเด็จนะครับ ซึ่ง พระสมเด็จ การพิจารณาความเก่านะก็อยู่ที่องค์พระนะครับเท่านั้นนะครับที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหากท่านใดมีพระนะครับ อยู่ก็ หยิบมาส่องดูนะครับว่าพระพุทธลักษณะของผงปูน นะครับการเปลี่ยนแปลง ในด้านกายภาพเป็นแบบไหนนะครับอย่างไรนะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะสามารถให้ท่าน สังเกตพิจารณาและเรียนรู้ไปด้วยกันได้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ นะครับ ลองหยิบพระท่านนะครับมาชมดูนะครับ คลิปนี้ก็กราบลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม